ครับก็สวัสดีครับผม ในบ่ายวันนี้นะครับ ก็มา ซุ่มยิงปลานะครับ หมายเดิมนะครับผม หมายคลองที่เดิมนะครับ ขึ้นบนต้นไม้นะครับผม นี่ก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับผม ปลาช่อนก็ไซส์ประมาณ2 กิโลกว่านะครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับผมเกือบไม่ทันนะครับผม ขึ้นยางเกือบไม่ทันครับ เผลอไปก็ มองดูกำลังจะลงพอดีครับยิงครับโอ้โห ได้อยู่ครับผม ตัวใหญ่มากครับประมาณสัก2อัพได้นะครับผม อากาศก็ เย็นดีนะครับผม ก็ติดตามชมนะครับผมว่าจะได้กี่ตัวนะครับ นี่ก็เวลานี้ก็ประมาณเกือบ3 โมงนะครับผม เกือบ3 โมงเย็นนะครับผม ก็ลุ้นกันอีกสักหน่อยครับก่อนจะกลับนะครับผม ก็ลงมานะครับผม ครับผม ใช้เบลเลอร์เลยครับ สำหรับบ่ายนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผม เราจะเดินทาง กลับนะครับผม ประมาณ2อัพนะครับผมตอนนี้ ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะครับ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้า สำหรับคลิปหน้าก็พบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม กลับแล้วครับ